เอาเลยครับผมมาพูดถึงเรื่อง GM Learning Club นะครับ มี quest นะครับผมให้ทำอย่าง Arken นะครับผมกับตัว Gangster All Star นะมี airdrop นะครับผมซึ่งก็ถือว่ามีมูลค่าประมาณหนึ่งเลยนะฮะแต่ airdrop อันแรกนะอันปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วนะ เพราะ Leaderboard แน่นแล้วนะผมจะมีการรีนะครับผม คะแนนนะฮะก็มาทำในส่วนของที่สามารถทำได้กันนะครับผมในส่วนของ Arken มี IDO นะครับ 5 ตัวนะฮะในการแจกเหรียญ Arken นะครับผมก็สามารถเข้ามาไอ้นี้กันได้นะฮะ retweet นะครับผม replay นะครับผมทำให้เรียบร้อยนะฮะในขั้นตอนนี้ ข้อ 3 มันค่อนข้างที่จะ ติดติดขัดนิดหน่อยนะครับผมยังไงก็ตามก็ถือว่าโอเคนะระดับหนึ่งนะครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วช่วงนี้เป็นอะไรคอ3รู้สึกง่อยๆไงเนาะ อ๋อไม่ได้ follow เหรอวันนี้เราไม่ได้ follow Arken เหรอวะเนี่ย อ๋อเหรอไม่ได้ follow เหรอเนี่ยไม่ใจแล้วลืมไม่ใจแล้วลืมได้ไงเนี่ย ก็กดเคลมไปนะครับผมเรียบร้อย รอแป๊บหนึ่งนะฮะ คือก็ใช้เวลาหน่อยหน่อยเนาะ ลิ้นพันกันแล้วครับพูดไม่รู้เรื่องแล้วฮะ โอเค retweet replay ให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าฮะ ทำ quest ให้เรียบร้อยครับก็ IDO ของ Arken ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับไม่ใช่ฟรีนะฮะ แต่ต้องดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมใน IDO ที่เกิดขึ้นนะครับผมหรือ ราคาคุ้มค่าไหมที่จะซื้อนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะมีแก๊สนะครับผมอย่าลืมไป retweet ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะมีการแจกนะครับผม แจกของนะครับผมให้นะฮะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้อยู่นะครับผมสูงระดับหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นหมวกไหมถ้า ผมฟังไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นหมวกนะครับ ก็คิดว่า คุ้มค่านะครับผมในการทำนะครับผมกับการที่ follow นะครับผม กับการไลค์โพสต์นะครับ replay นะครับผม retweet นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะยุ่งยากจนเกินไปแน่นอนนะครับผม แล้วก็นี่นะฮะทำให้ครบทั้ง4อันเลยนะครับผมจริงๆ quest ทั้งหมดนะครับก็ทำให้ครบก็ได้นะครับผมแล้วค่อยมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะครับผม อย่าลืม replay นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมในการทำ quest นะครับผมคือความรวดเร็วนะครับผม จริงๆแล้วทำ quest เนี่ยผมคิดว่าวันหนึ่งไม่ถึง 5 นาทีหรอกนะครับผม แล้วก็มีโอกาสลุ้นหมวกนะครับผมกับลุ้น IDO นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะฮะ Let's support gas up นะครับผมรอนะฮะกด visit page ปุ๊บนะครับผมแล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ กด claim reward ได้เลยครับผมเรียบร้อย follow นะครับผม like นะครับ like post เหมือนเดิมนะครับ คิดว่าไม่น่ามีอะไรยุ่งยาก แล้วก็มีวงนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนใจ ใครที่อยากสนใจอะไรล่ะ ใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมก็มีticket นะฮะearly bird มี690นะครับผม regular admission นะครับผม900นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมในวงดนตรีนะครับผมก็ไปดูกันได้นะฮะอยู่ที่ ที่ไหนนะ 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 จำสถานที่ไม่ได้อีกแล้วจอร์ดอ๋อใช่ Lido Connect 2นะครับ Lido 2นะครับผม ก็ไป จัดการกันได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นอยู่แล้วแหละนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ กดเคลมให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อคุณเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณก็จะเสร็จแล้วขั้นตอนทั้งหมด ก็จะมี airdrop นะครับผมสามารถทำได้นะ follow นะครับผมmod นี้มีแต่ให้นะครับผมก็กดเข้าไปได้นะครับ follow like retweet นะครับ support artist นะครับผมไปช่วยกันทำกันได้นะครับผมก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งนะครับผมที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือ artist นะครับผมในการที่ทำให้เขา กระจายข่าวของเขานะครับผม รู้จักเขามากขึ้นนะครับผมแล้วก็เข้าใจเขามากขึ้นนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับผมโอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม quest อื่นๆก็ลองไปทำกันดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมอ้ออย่าลืมนะฮะถ้าคุณอยากจะรอนะครับผมในรางวัลต่อไปนะครับผมก็รอให้เขารีคะแนนก่อนก็ได้นะครับผมเอาไปรีคะแนนก่อนแล้วก็ค่อยไปทำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ 2 ตัวที่ผมอยากให้ทำคือ Arken กับตัว gas นะครับรีบไปทำนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ